สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการตกงานอย่าตกใจนะคะ ต้องบอกค่ะหลายคนนะคะ คอยติดตามรายการของเรามาก เพราะว่าเรามีวิทยากรนะคะ คนเดิมเช่นเคยค่ะ ดร.ณัฐพลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้ต้องอวยกันหน่อย เพราะว่าเผลอแป๊บเผลอแป๊บไปต่างประเทศ โอ้โห กว่าจะขอคิวในการอัดเทปรายการได้ คุณเมย์ครับ2 อาทิตย์ไม่อยู่ เอาอีกแล้ว
ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของความจำเป็น แต่ยังไงใจนี่มีให้รายการเต็มร้อยครับคุณเมย์
โอ้โห
เพราะทุกครั้งที่มาเนี่ยผมว่าเรามีความสุขกันที่เราได้คุยกับท่านที่เข้ามาเข้ารายการได้คุยกันเราได้เห็นว่าวิธีการคิดของผู้ประกอบการของเราในหลาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ๆ ท่านเนี่ยเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่สำคัญค่ะอาจารย์จะเห็นเลยว่าธุรกิจที่มาออกรายการเรานะคะ
นะครับ
เราจะเน้นธุรกิจเล็ก ๆ ก่อน ในการก่อร่างสร้างตัวเพราะว่าธุรกิจเล็กๆคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ
จะสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคนที่ท้อนะคะบอกแล้วว่ารายการตกงานของเราคอนเซปต์คือ
ครับ
ไม่ใช่แค่ตกงานไม่มีงานทำนะอะทำงานประจำอยู่อยากมีรายได้เสริม หรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานประจำหรือว่าบางคนอยากจะลองดูเป็นไอเดียสมมติว่าเราชอบคล้ายๆกัน
ครับ ครับ
adapt กันไหม
บางทีอาจจะดูรายการแล้วก็จุดประกายความคิดให้เห็นว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยเขามีความถนัดมีความรักมีความชอบเขาอาจจะทำในครัวเรือนจากธุรกิจเล็กๆแล้วก็ค่อยๆขยายใหญ่โตค่อยๆเติบโตขึ้น
อืม ค่ะ
หรือบางครั้งก็จะเป็นกรณีของน้องๆที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่
ค่ะ
เรียนปี2เรียนปี4ก็สามารถที่จะทำรายได้เสริม
อืม
สร้างรายได้ที่มาช่วยครอบครัวได้นะครับ
ใช่ค่ะที่สำคัญค่ะในเบรกแรกไม่คุยเรื่องนี้ไม่ได้หนังสือ2เล่มของอาจารย์ค่ะวันก่อนใครที่ดูเทปรายการก่อนหน้านี้นะจะเห็นว่าเมย์พูดถึงเล่มสีแดงเนี่ยเยอะมากจริงๆจนไม่มีเวลาพูดถึงเล่มสีน้ำเงินเอาวันนี้มาต่อกันค่ะอาจารย์เล่มแรกนะคะต้องบอกว่าจุดประกายความคิดสร้างธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุยไปแล้ว
ครับ
มาสีน้ำเงินดีกว่าเล่ม
Business Startup ธุรกิจส่วนตัวสร้างได้ง่ายนิดเดียวครับ
ไปร้านหนังสือปุ๊บคุณผู้ชมอ่านโดยดร.ณัฐพล ประดิษฐ์ผลเลิศผู้เขียนหนังสือขายดีจุดประกายความคิดสร้างธุรกิจส่วนตัว คนเดียวกันค่ะ คนเดียวกันต้องบอกก่อนนะแล้วก็ที่สำคัญคือพิมพ์เนี่ยตอนนี้แบบ10 กว่า14 15หรืออะไรจำไม่ได้เลยเนาะมันเยอะมากจริงๆอาจารย์มันขายดีจริงๆขายหนังสือขอเปอร์เซ็นต์
<laughs> อันนี้ต้องบอกว่าเราเป็นการแชร์แบ่งปันโอกาสแล้วก็เป็นการเล่าการถ่ายทอดมุมมองทางความคิดครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลายๆผู้ประกอบการเองเวลาที่ตัดสินใจอยากจะทำธุรกิจขึ้นมาเนี่ยบางครั้งเนื่องจากไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
พอตัดสินใจจะทำธุรกิจแล้วก็จะเริ่มเอ๊ะจะเริ่มต้นอย่างไรดีจะเปิดร้านค้าจะจดทะเบียนดีไหมจะสอบถามว่าเอ้ยแล้วถ้าเปิดร้านแล้วเปิดผิดไปจะหาใครมาซื้อร้านต่อ
ค่ะ ค่ะ
จะหาใครเป็นคนลูกค้าจะทำโปรโมชั่นคำถามจะเยอะมาก
อาจารย์นี่เคยเจอเหตุการณ์หนึ่งนะไปเซ้งร้านอะแล้วโดนหลอกด้วยนะ
ครับ อืม
สองด้านอ่ะสองด้านจะแพงกว่าด้านเดียวอาจารย์นึกออกไหมห้องแถวอะ
ครับ ใช่ครับมีห้องหัวมุม
ห้องหัวมุมอะ ไม่ได้คืนด้วยอะ ตอนนั้นน่าจะรู้จักกันก่อนนะอยากมีธุรกิจไงแต่ไม่ศึกษารู้สึกว่าอยากได้ทำเลดีๆอะไรเงี้ยอันนี้ต้องปรึกษากันด้วยนะ
ครับ อา ครับ ครับ
ที่สำคัญค่ะอาจารย์อยากถามว่าแรงบันดาลใจในการเขียนหนังสือสองเล่มนี้ของอาจารย์ต้องถามก่อนอาจารย์เริ่มจากอะไรคะ
ต้องบอกว่ามาจากการที่มีโอกาสไปบรรยายไปพูดให้กับทางหน่วยงานของทางภาครัฐนะครับในเรื่องของการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการมาทำธุรกิจส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอยิ่งพูดพอพูดไปเยอะขึ้นก็จะมีคนมาถามโทรศัพท์มาถามมีทั้งถามในงานสัมมนาบางครั้งเนี่ยเขาให้เวลาเราพูด3ชั่วโมงเราไม่สามารถเล่าหรือบอกแนวความคิดต่างๆได้
อืม
ก็เลยเริ่มพอพูดเยอะขึ้นเริ่มมีหนังสือมีงานเขียนในหนังสือพิมพ์มากขึ้นก็เลยตัดสินใจนำมารวมเล่ม
ค่ะ
พอรวมเล่มก็จะได้เป็นคำตอบเดียวกันอยากรู้ใช่ไหมครับเริ่มจากเล่มนี้เลย
อืมค่ะ ก็อยากรู้ก็ต้องเล่มสีแดงก่อนนะเบสิกนะแล้วก็มาสีน้ำเงินแต่ก่อนอื่นค่ะอาจารย์วันนี้หนึ่งอาชีพที่แนะนำ
ครับ
ขอแยบนิดๆนะเกริ่นนิดๆว่าเป็นเรื่องของแท็กซี่หัวใจอินเตอร์
อา
พอพูดเรื่องนี้ปุ๊บมันต้องโยงหนังสือเล่มนี้ในบทของ AEC
ครับ
แท็กซี่เราสมัยนี้พัฒนาเรื่องของภาษาไปไกลเลยค่ะอาจารย์ AEC มีความสำคัญยังไงกับการประกอบธุรกิจหรือว่าสร้างอาชีพ
โอ้ ต้องบอกว่า
ค่ะ
วันเวลาที่ AEC เปิดมาเนี่ย
ค่ะ
หลายๆคนกลัวว่าเหมือนกับพอเราเดินข้ามวันที่31ไปวันที่1มกราเนี่ย AEC เปลี่ยนและชีวิตเราจะเปลี่ยนไปซึ่งจริงๆมันไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้นครับเพราะว่า
ใช่ใช่อาจารย์
AEC เนี่ยมันเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนมา
ค่ะ
คือวันนี้เนี่ยเรามีประชาคมเศรษฐกิจเรามีเพื่อนบ้านเรามีคนต่างประเทศเข้ามาทำงานในประเทศเราเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับการเปลี่ยนแปลงมันค่อยๆเปลี่ยนไปค่อยๆเปลี่ยน
อืม
และการที่เราค่อยๆเปลี่ยนบางครั้งก็จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยเกิดความรู้สึกอยู่2อย่าง
ค่ะ
คือ1ชีวิตฉันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย
ค่ะ
กับอีกกลุ่มหนึ่งมองเห็นโอกาสที่กำลังจะเกิดขึ้น
อื
พอมองเห็นโอกาสก็ต้องมองทั้งสองฝั่งครับเรามีโอกาสเราก็จะมีภัยคุกคามในแต่ละธุรกิจด้วย
มค่ะ ค่ะ อ๋ออาจารย์คะแล้วต้องบอกเลยนะหนึ่งอาชีพวันนี้เรื่องของแท็กซี่
ครับ
เนี่ยต้องรับลูกค้าต่างชาติโดยเฉพาะตามสนามบินนะแหล่งท่องเที่ยวต่างๆอาจารย์คะเรื่องของภาษาอังกฤษต้องบอกว่าคนไทยของเรานะคะอาจจะกลัว
ครับ
เห็นฝรั่งแล้วยังไงดีอาจารย์มีความแนะนำยังไงเรื่องของภาษาอังกฤษ โยงกับหนังสือเลย AEC
ต้องบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่เราต้องฝึกด้วยตัวเราเองเราไม่สามารถที่จะหลับตาหรือกินยาแล้วมันจะภาษาอังกฤษจะพูดได้
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ขอยา5 เม็ด
<laughs> อันนี้
ตอนนี้ภาษาอังกฤษบกพร่อง
แต่เรามีเครื่องมือได้ครับถ้าสมมุติว่าเราเป็นธุรกิจบริการ
ค่ะ ค่ะ
ที่ต้องอาศัยนักท่องเที่ยวเป็นชาวต่างชาติ
ค่ะ
เราก็คงจะต้องรู้คำศัพท์เราเริ่มสโคปแทนที่เราจะไปรู้จักภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยมันอาจจะยากเราก็ไปย่อลงมาเอาเฉพาะคำศัพท์ที่เกี่ยวกับชีวิตเราถ้าเป็นรถโดยสารเป็นแท็กซี่เราก็หาศัพท์ที่เกี่ยวกับไปสนามบินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจอดนานไหมมารับเข้าห้องน้ำอันนี้เรา
อ๋อ ค่ะ โรงแรมอะไรเงี้ยนะที่พัก
ใช่โรงแรม เราก็ทำสคริปต์ของเราเก็บไว้ในรถได้
ค่ะ
ถ้าเราเป็นธุรกิจขายขนมขายอาหาร
ค่ะ
เราก็หาคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสินค้าของเราเตรียมไว้แล้วก็ฝึก เราอาจจะไม่ต้องชำนาญทุกทั้งหมดแต่ในอนาคตถ้าเราชำนาญได้ก็ดี
ค่ะ อาจารย์กำลังบอกว่าถ้าเราทำอาชีพอะไรก็หาคำศัพท์ใกล้ตัวในอาชีพเรา
ครับ ใช่ครับ
เอาที่เรารู้ก่อนไม่จำเป็นต้อง
ครับ
expert นะ
ใช่ครับ
ที่สำคัญเนี่ยเคยมีคำแนะนำค่ะอาจารย์เขาบอกว่าจริงๆฝรั่งอ่ะเขาเข้าใจคนไทยนะ
ครับ
คือเราไม่จำเป็นต้องโอ้โห past went go gone คงไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคือบางที meaning ของเขาเนี่ยว่า
ใช่ครับ
go เขาก็เข้าใจแหละไม่ต้องมาย้อนอดีตหรือ yesterday อะไรเงี้ยคือ่แบบก็เข้าใจอยากให้คนที่ประกอบอาชีพขับรถนะ
ครับ ใช ครับ
ไม่ต้องกลัวเพราะเมย์เคยขึ้นแท็กซี่จริงๆเขาบอกว่าลูกเวลาลุงรับต่างชาตินะอยากจะแบบอยากรับนะได้สตังค์แต่ว่าพูดไม่เป็น
อืม ครับ
อย่างนี้เป็นปัญหาอาจารย์
มีหลายคนใช้เทคนิคครับก็คือพิมพ์หาลูกหาหลานหานักเรียนพิมพ์ภาษาไทยฝั่งภาษาอังกฤษฝั่ง
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
พอเวลาเขาชี้มาเราก็ดูอันนี้ยังพอช่วยได้
ค่ะ
ต่อไปเทคนิคที่2อาจจะทำรูปสถานที่ท่องเที่ยวรูปที่เขาต้องไปบ่อยๆรูปสนามบินรูปโรงแรม
ค่ะ ค่ะ วัดพระแก้ว
รูปวัดขายเลยจะขายทัวร์ก็เปิดมาหนึ่งแผ่นแล้วก็ชี้เลยว่าเช้าวันเนี่ยจะพาไปจากที่นี่ไป1ไป2ไป3
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ชี้ให้เขาดูเป็นภาพอย่างนี้ผมว่าก็พอไหว
โอเคจู้ก่อนอย่าเพิ่งแนะนำมากเพราะเดี๋ยวเขากำลังจะเข้ารายการเรา
ครับ
นะคะแต่ก่อนอื่นผู้ชมคะฝาก2เล่มนี้นะคะไปหาซื้อได้ค่ะตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วไปค่ะช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อค่ะ